สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศวันที่ สี่ สิงหาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า เริ่มจากเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศวันที่ สี่ สิงหาช่วงเช้าคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน